ครับวันนี้จะมาพูดถึงสาเหตุที่ทำให้หม้อน้ำแตกนะครับ อาจจะทำให้หม้อน้ำเสียหายได้ นะครับไม่ มันมีปัจจัยอยู่หลายอย่างนะครับนะฮะแต่ที่นี้จะขอเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ ทิ้งให้หม้อน้ำแห้งนะครับ ในขณะที่ก็คือเครื่องฮีทไปแล้วนะครับ แล้ว มันแห้งจนร้อนจี๋เลยนะครับ แล้วเติมน้ำลงไปทันทีนะ มัน เป็นกฎฟิสิกส์พื้นฐานเลยนะครับ ก็คือว่าร้อน จัดๆแล้วมาโดนความเย็นโดยเฉียบพลันนะฮะมันจะทำให้ขยายตัวแล้วหดตัวทันทีจะทำให้แตก นะครับ ซึ่งที่เคยบอกกันนะครับ ว่าที่หลายๆท่านเคยพูดกันว่า ถ้าเครื่องมันฮีทแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งเติมน้ำเย็นลงไปนะครับนะ ให้ทิ้งให้เครื่องเย็นลงตัวโดยอากาศสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วจึงจะค่อยเติมน้ำเข้าไป นะฮะ อันนี้ก็คือสาเหตุนั้นแหละครับเพราะอุปกรณ์ทุกชิ้นเมื่อร้อนจัดเวลาโดนน้ำเย็น นะฮะ มันจะทำให้โลหะเย็นตัวโดยฉับพลันนะฮะแล้วก็จะแตก นะครับ นะข้อต่อไปนะครับหม้อน้ำที่เก่าหมดสภาพแล้วเริ่มเสื่อมสภาพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีการผุกร่อนมั่งอะไรมั่งนะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อาจจะเกิดสาเหตุแตกได้เพราะในระบบเนี่ยเวลาน้ำวิ่งนะครับมันก็มีแรงดันพอสมควร นะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราควรพิจารณานิดนึงถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราขับรถกลางแจ้งและ ในสภาพอากาศแดดจัดๆนะครับนะ ทางไกลเป็นระยะเวลานานๆก็มีโอกาสที่มันจะบึมได้ นะครับ ข้อต่อไปนะครับคราบตะกันเศษตะกันเนี่ยนะครับ ตรงนี้อย่าไปนิ่งนอนใจกับมันนะครับการเกิดคราบตะกันเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่งว่า ไอ้คราบตะกันพวกนี้ อาจจะสะสมและกลายเป็นสนิม ในเวลาต่อไปนะครับนะ ซึ่ง ไอ้สนิมเนี่ย ถ้าสะสมนานๆแล้วเนี่ยมันจะไปกัดกร่อนพวกอลูมิเนียมหรือบางรุ่นอาจจะเป็น เหล็กอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ตัวบางตัวแท้งของมันบางลงอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ก็มีความเสี่ยงที่จะ ทำให้มันแตกได้เช่นกันเมื่อรันระบบแล้วเกิดความดันนะครับข้อต่อไปนะครับนะ ไอรูระบายรูเติมหม้อเติมน้ำนะครับไอหม้อพักน้ำนะครับสังเกตรถทุกคันจะมีหม้อพักน้ำนะครับและจะมีสายต่อเล็กๆนะ ผ่านเข้าไปในหม้อพักน้ำจากตัวหม้อน้ำนะครับ ตรงนั้นน่ะตรงคอหม้อน้ำอ่ะ บางท่านอาจจะไม่สังเกตนะครับบางทีมันจะมีคราบตะกันไปติด นะตรงนั้นเป็นหนึ่งในรูระบาย แรงดันของมันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าแรงดันหม้อน้ำสูงๆมากๆอาจจะเกิดจากสาเหตุใดก็แล้วแต่นะครับนะตรงนั้นก็คือตัวถ่ายความดันของมันนะถ้าเกิดว่ารูตรงนี้ตัน นะมันก็จะไม่สามารถที่จะถ่ายความดันไปไหนได้นะครับอาจจะมีโอกาสทำให้หม้อน้ำแตกได้ นะฮะ ครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับฟังบทความนี้นะครับหวังว่าคงได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับนะฮะยังไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ